หลายคนเนี่ยตั้งคำถามนะครับว่าเล่นทีมเสือยังไงเนี่ยถึงจะตีให้แรงนะครับแล้วก็ buff ของทีมเนี่ยต้องมีของถึงแค่ไหนต้องมีเงื่อนไขอะไรกันบ้าง ถึงจะทำให้ damage เนี่ยพอถูพอไถดูไม่น่าเกลียด เดี๋ยววันนี้ไปคุยกัน
หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดี เติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
อะไรครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่สัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามนะกับน้องเสือนะครับ ซึ่งเป็นคำถามที่ทุกคนเนี่ยต้องตั้งคำถามแน่นอนว่าเฮ้ยทำยังไงครับพี่เล่นเสือเนี่ยโอ้โหเสือผม3ดาวแดงเสือแดงตีทำไมตีไม่แรงเลย คนอื่น2ดาวแดงเนี่ย damage ทิ้งผมแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าการเล่นเสือเนี่ยมันมีปัจจัยการเล่นที่เยอะมากๆ ขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวจารย์จะพูดถึงเงื่อนไขกันก่อน แล้วก็ส่วนเรื่อง step การ buff เนี่ยมันจะมีแบบรวบสั้นง่ายๆ แบบเอาแค่พอเล่นได้กับที่มันจะต้องแบบลง detail เยอะๆ ซึ่งจารย์ไม่อยากให้มันลง detail เยอะมาก ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้มันแรงนะครับ แต่บางคนเนี่ยบอกโอ้โหผมต้องมานั่งดู step ต้องมานั่งดู stack ต้องมานั่งแบบกำหนดทีละจุดทีละจังหวะ มันก็จะเป็นแบบโอ้โหจ้ะปวดหัวครับอะไรอย่างเงี้ยนะก็เดี๋ยววันนี้มาพูดกันถึงแบบง่ายๆที่จะเล่นเป็นประจำในเซิร์ฟนอกแล้วกันนะครับ อ่ะโดยปัจจัยนะครับทีมที่เราจะเล่นนะครับก็คือทีมนี้เลย ขั้นแรกนะครับสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องทำให้ตรงตามเงื่อนไขนั่นคือเรื่องของความเร็วครับ ความเร็วร่วมทีมเนี่ย ต้องให้เป็นแบบนี้นะครับ นารีนะครับป๋อม้าน้ำถังยี่หัว ถังห้าวแล้วก็เสือ โดยปัจจัยที่คนส่วนใหญ่เพิ่งเริ่มเล่นหรือว่าปั้นได้ไม่เยอะเนี่ยคือถังห้าวของจะไม่เยอะสู้เสือดังนั้นความเร็วเนี่ยมันจะสู้เสือไม่ได้นะครับ อันนี้ก็หลายๆคนเนี่ยเป็นปัญหากันเยอะมากๆ ซึ่งส่วนตัวจารย์เองก็เป็นนะนี่จารย์เพิ่งไปปรับนั่งปรับมาประมาณเกือบๆชั่วโมงเลยอะเพราะเนื่องจากถังห้าวจานเนี่ยของไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็ตัวค้อนเนี่ยจานไม่ค่อยได้ปั้นเท่าไหร่ด้วย ลงกัดลูกรักเสือดิ 12 ล้านไปนะครับ ลงไปรักตัวเดียว รักสุดใจยายไข่วุ้นนะครับอ่ะ โดยลำดับนะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือทางด้านของ skill อ่ะต่อมาคือเรื่องของ skill และก็ op นะครับ เดี๋ยวเอาเป็นเรื่องของเนื้อหาก่อนแล้วกันเนาะอันนี้เดี๋ยวใครจะไปดูในส่วนที่เป็นการลงตีก็กอไปได้แล้วกันนะครับ เสือเนี่ยแหวน crit rate ทั้งหมดนะครับ crit rate ตันเลยทุกวงนะครับ ปัจจัยสำคัญคือแหวนเขียวนะครับ ถ้าหากว่าใครเนี่ยแหวนเขียว 200,000 ปีจะง่ายมากในการทำ stack แล้วก็ทำเงื่อนไข เพราะว่ามันตี 2 ครั้งก็เขียวแล้ว แต่ว่าถ้าใครไม่ถึงก็ต้องตี 3 ครั้ง ดังนั้นเนี่ย อาจจะช้ากว่าหรือบางคนอาจจะเอ้ยไม่เป็นไรตีเอาแบบธรรมดาไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าตี 3 รอบบางทีจังหวะมันไม่ได้ด้วยนะ อันนี้ต้องระวังนะครับ อันนี้ต้องระวังจริงๆ แล้วก็จะเป็นแหวนป่องอันนี้ครับ แหวนป่องหางเล็กนะครับ จะเสริม crit rate ให้กับเราเนี่ยสูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 60% เอ้ย 20% นะครับก็กลายเป็นคูณ 3 ก็กลายเป็น 60% crit damage เรามีโอกาส 40% ที่สร้างความเสียหายได้เพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นต้องหวังว่า 40% นั้นจะออกในดอกสวยๆนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องของดวงนะบางคน 40% ติดตลอดบางคน 40% ไม่ติดเลยก็มี damage ก็อาจจะต่างกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่ะอันนี้ที่เหลือเราก็น่าจะได้เห็นกันหมดแล้วนะครับ ในส่วนของกระดูกนะครับอันนี้จารย์ขอพูดนิดนึงนะครับกระดูกของตัวเสือเนี่ยแนะนำให้ทำผีเสื้อ 4 ที่มันตรง 20 ดาวนะครับการโจมตีปกติ damage จะทวีคูณเพิ่มขึ้นนะครับน้องเสือเนี่ยชอบมากๆแล้วก็ทางด้านของกระดูกเนี่ยจารย์ไม่แนะนำให้ใช้กระดูกสีทองนะครับจารย์มีครบอยู่แล้วนะ12 ดาวแต่จารย์ไม่ใช้เพราะว่าเวลาที่เราตีเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะออกเบิ้ลถ้าเราออกเบิ้ลทักษะเวียนที่ 4 ที่จะเป็นเปลี่ยนร่างแล้วก็บันทึก damage skill 1มันจะมาไม่ทันครับเพราะจารย์เคยได้แล้วว่าเอ้ยทำไมมันบันทึก damage ไม่ทันวะทำไมรอบ cooldown มาไม่ทันอ๋อเพราะมันออกเบิ้ลดังนั้นไม่จำเป็นต้องออกเบิ้ลเพราะว่าเราจะใช้ปอดซีเรียกเสือมาโจมตีครับนะอันนี้ก็ไม่ต้องนะครับใส่บูหลงไปก็ได้นะครับหรือใครจะใส่ผีเสื้อเต็มหมดเลยก็ได้นะแล้วแต่คนมีใครมี SP ก็ใส่ไปก็ได้นะครับ กระดูกวิญญาณเฉพาะนะครับ6ดาวเต็มสำหรับกระดูกแขนนะครับแล้วก็กระดูกอกใส่แค่3ดาวเท่านั้นเพราะว่า4ดาวจะใช้ skill 1ฟรีดังนั้นไม่เอาครับเราจะกำหนดการใช้ skill 1ด้วยมือของเราเองนะครับแล้วก็เลือกอัพ crit damage 2อันแล้วก็เป็นเลือดอันนี้มันอัพให้จานเองนะจานก็เลยอัพ crit damage ไปอีก2อัน นะครับ ถังห้าวครับแหวน2 2นะอันนี้จานแหวนใส่แหวน1เพราะมันเป็นเอามาครับชั่วคราวเฉยๆนะครับ2 2 1 2นะครับปอกหางใหญ่อันนี้ดีมากนะครับมันจะเพิ่ม crit rate สูงสุดแล้วก็ ทำให้ crit damage แรงขึ้นอีก 45% สำหรับตัวที่มี crit rate สูงสุดในทีม 3 คนนะครับเสือได้อยู่แล้วนะแน่นอนนะครับแล้วก็ปัจจัยสำคัญนะครับนั่นคือ skill 4 นี้นะครับ ถ้าหากใช้ skill นี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย เพิ่ม buff ทักษะที่2เนี่ยให้กับเพื่อนร่วมทีมดังนั้นถ้าใครเนี่ยระดับถึง2ระดับถึง5ดาวแดงนะครับลูกทีมจะได้รับ damage สูงสุด 1,000% ของพลังโจมตีที่ถังห้าวมีเลยอันนี้สำคัญมากๆนะอันนี้สำคัญสุดๆเลยถ้าใครไม่ถึงเนี่ยมันจะกระตุ้นได้ประมาณสูงสุด 80% นะครับถ้า2ดาวแดงนะ ก็อย่างน้อยมันก็ buff ดีนะครับก็ดีในระดับหนึ่งแต่ว่าเราต้องระวังการใช้ดีๆเพราะว่ามันจะมาแค่จังหวะเดียว แต่ของจานจะมีกระดูกแขนด้วยนะครับอันนี้ก็เสริมให้อีกทีหนึ่งทำให้ unit ฝ่ายเราที่ได้รับทักษะของ ถังห้าวเนี้ยจะได้รับ damage สุดท้ายตีเพิ่มขึ้นถึง 40% และ damage อื่นๆสะสมนะครับรวมถึงใช้ skill ฟรีได้ด้วยอันนี้ แจ่มๆเลยนะครับอันนี้หมดไป10,000เพชรเลยพูดตรงๆนะครับโอ้โห5นาทีแล้วนะครับอ่ะรีบเลยแล้วกันบอไซซีนะครับแหวน2211เนี่ยให้ใช้เป็น damage ล้วนนะครับ damage ล้วนเลย status อันนี้ crit rate status อันนี้โจมตี status อันนี้โจมตีนะครับนารีสมุทรครับ status เป็นโจมตีนะครับแล้วก็แหวนเนี่ยให้ใช้เป็น crit damage สีแดงทั้งหมดเลยนะครับ crit damage ปัจจัยสำคัญคือ skill ที่ 2 ครับ เมื่อเราเนี่ยแหวนระดับ 25,000 ปีนะครับ เราเนี่ยอัปเกรดเลือดนะครับ 200% ให้กับตัวนารีเนี่ยทำให้ crit damage ฝั่งเราแรงเพิ่มขึ้น 50% นะครับ คือจารย์แนะนำนะครับ อันนี้แนะนำไว้ก่อนเลยว่านารีควร 1 ดาวแดงเป็นอย่างน้อยที่สุด เพราะว่า 1 ดาวแดงนารีจะไม่ตายนะครับ นารีจะมึน3 turn ไม่งั้นทุกคนต้องดูแลนารีอย่างดี เอาแบบ take care แบบ VIP เลยอะดูแลแบบประคบประหงมไม่งั้นน้องตายแน่นอนนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็ยิ่งดาวเยอะยิ่งดีถังห้าวเนี่ยแนะนำอย่างต่ำๆ2ดาวแดงนะครับปอจีซี2ดาวแดงเช่นเดียวกันสำหรับของงบน้อยนะครับถังยี่หัวครับ อันนี้ถังยี่หัวใครมีกระดูกวิญญาณเฉพาะเนี่ยดีเลย damage แรงเพิ่มขึ้น 40% นะครับสำหรับ ตัว buff เองนะ อันนี้จันไม่มีนะครับจันไม่ได้มา แหวน2 2 1เอ้ย2 2เอ้ย2 2 2 1นะครับ แล้วก็สำคัญเลยที่สุดนะครับ อันนี้จันไม่ต้องใส่ถึงแสนปีขี้เกียจเปลี่ยนนะครับ แหวนนี้นะครับ แหวนที่ 2 ย้ำนะครับ แหวนที่ 2 สูงสุดได้เพียงแค่ 90,000 ปี ห้ามถึงแสนปีนะครับ ห้ามถึงแสนปีไม่เอานะครับ สูงสุดแค่ 90,000 ปีเท่านั้นนะ อันนี้นะครับ มันจะเสริม ATK crit rate ให้กับเรานะ อันนี้สูงสุดก็ 4.5% อันนี้ความจริงจันต้องตีเป็น 90,000 นะ แต่จันไม่ได้ตีไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นคร่าวๆ แล้วก็แหวนนกกระเรียนนะครับ จะเลือกมาเป็น ATK buff ไปกับเพื่อน แล้วก็เป็นแหวนฮิวเลือด เสริมการปริมาณการฮิวเลือด แล้วก็เอฟเฟกต์การฮิวเลือดนะครับ อัพเป็น ATK แล้วก็เรื่องของความเร็วแล้วแต่ stack การอัพนะครับ มาน้ำสมุทรสำคัญมากๆครับ ถ้าอยากเก่งสุดๆ โหดสุดๆ 4 ดาวแดงนะครับ ถ้าไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงจริงๆเนี่ย ก็อย่างน้อยๆสัก 1 ดาวแดง 2 ดาวแดงก็ได้นะ ถ้า 2 ดาวแดงมันอัปเดต crit damage สูงสุด 150%เลย คือตัวละครทุกตัวในเกมจะแนะนำว่า 2 ดาวแดงเป็นอย่างน้อยนะครับในการเล่นนะ แต่อันนี้เนี่ยถ้าอยากเก่งคือ 4 ดาวแดง แล้วก็กระดูกวิญญาณเฉพาะนะครับ อัพส่วนขาให้เต็มไปเลยก็ได้นะ นี่ครับ อัพส่วนขาให้เต็มไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนี่ยเราก็จะได้ตัวละครที่ สำหรับใช้ในการเอาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนลำดับการเล่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนที่จะไปเริ่มเล่นเนี่ยอาจารย์พูดถึงกันคร่าวๆก่อนนะครับ หลักสำคัญเลยก็คือเรื่องของการ buff นะครับ นารีนะครับเปิด skill 1นะครับ แล้วก็ skill 2หนักจากนั้น auto skill 1นะครับ ปอไซซี auto 1เอ้ย auto 3เลยนะครับตั้งแต่ต้นเกม ถังยี่หัวต้องดูจังหวะนะครับ มานามสมุดเนี่ย buff ที่ 4 คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เราจะใส่ได้ให้พอเนี่ยได้เพียงแค่สายละ1ตัว ค้อนปีกควบคุมแล้วก็เป็นทางด้านของ support นะครับ โดยลำดับนะครับนั่นคือใส่ปอก่อนนะครับ หลังนั้นใส่ถังยี่หัวครับ ใส่ถังห้าวครับ แล้วก็มาใส่เสือนะครับ ส่วนเรื่อง stat การอัพการเล่นอะไรก็ตามสถานการณ์ณตรงนั้นไปเลย อ่ะเลือดเขาแค่ 70%นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเล่นด้วยมือนะ เปิดหน้าไอ้นารีด้วย skill 1นะครับ ปอก็ตีปกติไปเลยนะครับ ม้าน้ำกลับมา buff ปอครับ แล้วก็ปอก็โจมตีปกติใส่1ทีครับ ถังยี่หัวถ้ายังฮิวเลือดไม่ได้กด skill 4นะครับ แล้วก็ฮิวเลือดให้กับนารีสมุทรครับ ทีนี้เราก็รอให้เขาตีเราก่อนนะครับ ถังห้าวนะครับตีปกติไปเลยนะครับใส่ตรงกลางนะครับส่วนเสือไอ้ยังไม่ถึงนี่ว่าเบิ้ลอีก ส่วนเสือเนี่ยทักษะวิญญาณที่4ครับ1เก็บไว้ก่อนนะครับ1เก็บไว้ก่อนยังไม่ต้องรีบใช้นะครับ1เก็บไว้ก่อนยังไม่ต้องรีบใช้นะครับหน้าไอ้นารีกด skill 2ครับ แล้วก็ป๋อเป็น skill 1นะครับ อันนี้เพิ่ม max HP ให้กับถังยี่หัวที่อยู่ด้านหลังครับ ถังยี่หัวเปิดมาได้เลือดนะครับฮิวเลือดให้กับนารีสมุทรครับ ทุบมาครับไม่เข้าหรอกนะครับแล้วก็ skill 1โจมตีความจริงตีตัวข้างๆไปก็ได้นะ น่ารำคาญนะครับ ตีตัวไหนก็เหมือนกันฆ่าไปเลยมันขวางทางปืนนะครับนี่ แล้วก็ skill 1ครับแบบง่ายๆเลย ต่อมา buff มาแล้วครับถังยี่หัวครับ เหมือนเดิมถังยี่หัวฮิวให้กับนารีสมุทรอย่างเดียวเลยครับ ให้เงื่อนไขของน้องได้นะครับโอ้โหออกเบิ้ลด้วยนะครับ แม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะจังหวะนี้ตีไปครับแต่เล่นด้วยมือเนี่ยมันอาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ว่า auto เนี่ยเราจะ auto เป็นถ้าเรารู้ลำดับแล้วนะครับ เรารู้ลำดับแล้วนารีก็ skill 1ครับ สำคัญเลยเรื่องของการ buff นะครับเรื่องของการ buff นี่สำคัญการตีปกติของเราเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มด้วยนะอันนี้ นี่ขนาดเราเล่นตัวที่เป็นสายที่สูงสุดแล้วนะอันนี้จานเล่นแบบ รอ stack เต็มอย่างเดียวเลยนะครับนี่ ครับ ด้วยลำดับเนี่ยด้วยแหวนเราไม่ใช่แหวน เขาเรียกว่าอะไรแหวนเราไม่ใช่แหวนแบบระดับ 400,000 ปีอ่ะไอ้ 200,000 ปีอะแหวนเขียวอ่ะมันจังหวะมันบางจังหวะมันก็ไม่ได้นะครับ ถังยี่หัวรอเต็มครับ ตีปกติไว้ได้ครับนี่เสียเลือดไปก่อนนี่จานตีช้าๆให้ดูนะ จะได้แบบ get ภาพนะครับ ถังยี่หัวเหลืออีก1 stack ได้แล้วครับ โหเลือดเหลือ 30% ละนะ บอกแล้วนะครับไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่จานมองว่าเล่นโคตรยากเลยครับ ประมาณนี้ให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ ถังยี่หัวนะครับเมื่อเขาเนี่ย ใช้เป็นไอ้นี่แล้วนะครับนี่เรากด skill 4อีก1ทีครับ ดอกนี้เป็นสีเขียวขอร้อง ยังไม่ถึงครับดอกหน้าครับ อันนี้เล่นให้ดูช้าๆเฉยๆนะครับ เราใช้ทักษะที่4เลยครับ ใช้ทักษะที่4แล้วก็ไม่ต้องฮิวเลือดก็ได้นะเหลือฮิวก็ได้นะครับจังหวะเมื่อกี้ แล้วก็ ปอเนี่ยตีธรรมดาก่อนครับ เพิ่ม ไม่นี่ไปกับเสือครับ ชูโล่ขึ้นมาเมื่อ stack ของ ถังยี่หัวเต็ม30นะครับ แล้วก็ดอกนี้มันไม่ได้ด้วยซ้ำนะเนี่ยแต่ว่าเวลามันจะหมดแล้วอะคือมันต้องรอให้เป็นดอกเขียวมันจะ work สุดนะครับ auto เลย คือความจริงมันต้องรอวนซ้ำอีกหนึ่ง turn แต่ว่าเรามาช้าไง แล้วก็ให้ปอไซซีเนี่ย skill 1ครับเนี่ย ให้ skill 1พาไปโจมตีอ่ะมันประมาณเนี้ย ให้ปอ skill เนี่ยปุ๊บออกไปตีครับ แรงไม่แรงขึ้นอยู่กับของที่มีครับ เรามาช้าไปนิดนึงนะมันประมาณนี้ครับลำดับการเล่นมันประมาณนี้ เอ้าจานลืมเปลี่ยน skill ถังยี่หัว ไม่เป็นไร เดี๋ยวแก้ตัวในรอบหน้าครับ เห็นภาพแล้วใช่ไหมว่ามันประมาณไหนครับ ยุ่งยากหน่อยนะครับน้องเสือเขาดูแลยาก มาอีกหนึ่งทีครับ skill 1ไปก่อนนะครับ ปอโจมตีปกติครับอันนี้เราต้องเล่นเร็วๆละ ให้ปอครับ คือเล่นด้วยมือก็ได้นะถ้าใครคิดว่าตัวเอง เร็วพอครับรอบนี้ผลของกระดูกเราได้เกรดฟรีเราไม่ต้องกด skill 4นะครับ เรากดไปเลยนะครับ รอบนี้เรามาเลือดเยอะกว่าเดิมหน่อยก็ถือว่าโอเค เกรดรอบนี้อ๋อเราพลาดครับเมื่อกี้ อ๋อเมื่อกี้เราไม่ได้กด skill นี้นะครับเลยใช้ skill 1ของมานาวสมุทรรอบที่แล้วไม่ได้นะครับอันนี้ถือว่าน่าจะ ผิดแผนนะครับผิดแผนไปนิดนึงนะครับไม่เป็นไร กำจัดตัวที่มันน่ารำคาญไปก่อนครับ คือความจริง auto ได้นะแต่ว่าถ้าเราคุมแม่นๆเนี่ย auto ได้เลย ให้กับถังยื่หัวครับฮิวเลือดให้กับนารีเหมือนเดิมนะครับ ไปเลย ถัง5นะครับ ตีธรรมดาครับ ตีธรรมดาไปก่อนนะครับ จังหวะเมื่อกี้เสียไปนิดนึงด้วยนะ ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยเกือบ ให้ถังยี่หัว skill ให้เร็วที่สุดนะครับ เฮ้ยลืมกด skill 4แม่พลาด <laughs> เล่นด้วยมือนะนี่ นี่ขนาดเล่นด้วยมือนะนี่30เต็มครับเฮ้ยถังห้าอุ้ย ลืมถ้าถังห้าวชูโล่แล้วเนี่ยเราต้องดูเรื่องการตีดีๆควรตีที่ตัวตอนตัวเป็นสี ไอ้นั่นด้วยซ้ำนะตอนตัวเป็นสีม่วงครับ เอาวะความพลาดในครั้งนี้ พลาดไม่หยุดไม่หย่อน พลาดครับไม่เป็นไรครับ พลาดจริง คือไม่อยากให้แบบซีเรียสมากให้เล่นแบบลำดับประมาณนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะได้ แนะนำในรอบหน้าแล้วนะครับ โอเคนะครับถังห้าวชู1-2 ครั้งนะครับเดี๋ยวความแรงมันจะมาในรอบหน้าพอดี ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ถือว่า พลาดก็คือพลาดครับ จังหวะเมื่อกี้ รีบไปด้วยกลัวมันใช้เวลาเยอะ นะครับ แต่ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องใช้เวลานะจารย์แนะนำว่าเล่นเล่นไปเลยนะครับ ถังยี่หัวล็อก4นะครับถัง5ล็อก1นะครับเสือก็ ล็อก4ไปเลยนะครับแล้วก็ปอดใจซีเป็น1แค่นั้นเอง เจ้าของจานไม่ถึงด้วยมานาสมุดดาวก็ไม่ถึง ก็ประมาณนี้แล้วกันเป็นลำดับให้ดูนะครับจานทีมจานเองยังไม่สมบูรณ์เลยอะ ได้มานาสมุดมาแค่ตัวเดียวได้นะไอ้นั่นมาแค่ตัวเดียวอะ จานลืมเปิดเสียงในเกมด้วยประเด็น เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวบอสอะมันล้าง buff เรานะครับ buff ไอ้ buff ตัวเนี้ยมันล้าง buff เรานะ สังเกตปะว่า buff มาน้ำที่เราใส่อยู่มันหายไปอะ มันล้าง buff เรานะครับมันล้าง buff เรา มันต้องไปเล่นเกาะเทพสมุทรอะเสือจะเล่นดีสุดในสายค้อนอะ มันจะ work สุดๆตอนนั้นนะครับ เอ้านารีตายไปแล้วลืมดู <laughs> บอกแล้วต้องดูแลน้องอย่างดี ดูแลน้องไม่ดีน้องก็ตาย มาดูกันว่าเราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะครับ จังหวะนี้ อันนี้เป็น step ที่จารย์ชอบเล่นประมาณนี้นะสลับสายเป็นป่อแล้วก็เสือป่อแล้วก็เสือนะครับเพราะว่าจังหวะนั้นนะมันโดนตัด buff ไปหมดไง มีคนขอมาสั้นๆนะครับจารย์ก็จะแบบอธิบายประมาณนี้ขั้นแรกสิ่งสำคัญเลยคือของที่มีลำดับการเล่นจังหวะการเล่นคือของแต่ละคนมีไม่เท่ากันนะครับบางคนก็แบบ ของมันดีนะครับ damage ออกมาได้ดีหรือว่าจังหวะมันดีอย่างเช่นเมื่อกี้อาจารย์พลาดในจังหวะไปหลายๆจังหวะเหมือนกันตัวเสืออาจารย์เองเนี่ยมาน้ำเนี่ยโหดาวก็น้อยนารี5ดาวเหลือง คือถามว่าอาจารย์มีเศษทอง up มันได้ไหมมันก็มีนะครับแต่ว่าอาจารย์ยัง อยากเก็บเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าในตัวละครข้างหน้าเนี่ย คือพูดถึงว่าตัวละครแทนกันอย่างโสเจ็ดเนี่ยโสเจ็ดมันก็มาแทนถังห้าวอะครับ มาแทนถังห้าวดังนั้นถังห้าว5ดาวแดงแล้วอะมาแทนถังห้าวนะครับอันนี้จะไม่ได้เซตอัพนะเปิดแล้วเจอเฉยๆนะครับสิ่งสำคัญเลยคือต้องทำตัวนี้4ดาวแดงครับและทำตัวนารีสมุทรเนี่ยอย่างน้อยๆสัก2ดาวแดงก็ยังดีหรือถ้าไปถึงจนถึง5ดาวแดงได้มันก็จะสวยมากๆของแต่ละคนมีไม่เท่ากันพยายามเล่นเอาที่ตัวเองโอเคตัวเองไหวนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็สิ่งสำคัญอย่าลืมนะครับ stack อันนี้เต็ม30เมื่อไหร่นะครับถังห้าวกด skill 4ครับ ถังห้าวกด skill 4แต่ว่าจังหวะกด skill 4ให้ดูดีๆนะครับให้เสือเนี่ยอยู่ในช่วงล่างม่วงแล้วก็มีแหวนเขียว เมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็ให้ปอดซี skill 1พาโจมตี หวังว่าจะเห็นภาพกันนะบางทีอธิบายมันก็ ไม่ได้เจ๋งขนาดนั้นนะครับทีมจานก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นก็ประมาณนี้แหละดองของไว้เยอะจำว่าจะ ลุย ปั้นของให้ขึ้นค่าพลังนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอธิบายเรื่องของการเรียงลำดับการใช้ skill การลงตัวละครก่อน เดี๋ยวหลายๆคนเนี่ยมาถามกัน เยอะเลยว่าแบบลำดับการเล่นอะไรประมาณไหน ที่เหลือเนี่ยเป็นเรื่องของที่มีแล้วนะครับ บางคนเนี่ยขาดตัวละครเยอะ ถามว่าตัวไหนแทนใครได้บ้างดีกว่านะครับ หน้าแทนนารีได้นะครับ ส่วนปอเนี่ย ตัวแทนตัวแทนไม่มีจริงๆครับตัวนี้ มานาสมุดเรื่องของการ buff รูปแบบนี้เนี่ยถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยอาจจะ จับเป็นเซียงๆมาแต่ ด้วยหน้าที่ของมันอาจจะ buff ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ สั้นๆง่ายๆแล้วกัน หวังว่าจะเข้าใจใน step ที่จารย์เล่นประจำนะครับ
หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดี เติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ step ทีมน้องเสือที่จะนำมาแนะนำวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น base พื้นฐานแล้วก็เงื่อนไขที่เราควรมีนะครับถ้าใครมีแล้วบรรลุเนี่ยก็บอกเลยว่ารีด damage ออกมาได้เยอะมากๆเลยแต่สำหรับคนที่ของมีน้อยๆเนี่ยก็เล่น step ประมาณนี้ได้นะครับแต่ damage มันอาจจะแบบติดๆขัดๆบ้างนะครับด้วยสายค้อนที่เราไปตีเนี่ยมันยังไม่ใช่วันที่เหมาะสมสำหรับเรานะเพราะว่าสายค้อนเนี่ยมันล้าง buff นะครับดังนั้นคนจะหยิบจับอาวุธลับไปแต่อาจารย์เอาไปให้ดูแค่เพียงแค่การเล่นการลำดับการใช้ skill ต่างๆแล้วแบบตัวไหนใช้ skill แบบไหนมันจะทำให้ buff damage ได้ดีมากขึ้นนะครับอย่างที่อาจารย์บอกไปนะว่าสาย buff สายโจมตีเนี่ย มันเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆนะครับต่อให้คุณเสือ5ดาวแดงเนี่ยคุณไปเจอฝั่งตรงข้ามที่เขา boost damage ดีกว่าเสือ3ดาวแดงก็ชนะเสือ5ดาวแดงในการตีกระดูกได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต่อให้คุณตีกระดูกได้เป็นหมื่นล้านพันล้านถ้าดวงคุณไม่ดีกระดูกทองไม่ออกมันก็ไม่มีความหมายอะไรอยู่ดีจริงไหมล่ะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้หวังว่าจะเป็น step พื้นฐานให้ใครหลายคนได้นะครับพูดตรงไหนเนี่ยผิดพลาดตกหล่นไม่เข้าใจประมาณไหนเนี่ยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะตัวน้องเสือเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องมี step การใช้ที่เขาเรียกว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆเล่นบ่อยๆเดี๋ยวชินครับเนี่ยจานเล่นจนจานชินแล้วอะแต่ถ้าหากว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีกระดูกฟิวชั่นมาน้ำมันจะ มี step เพิ่มเติมอีกเล็กๆน้อยๆแต่ว่าใช้แบบนี้แหละแต่มันจะเพิ่มอีกนิดนึงเพราะว่ามาน้ำมันให้กระดูกมันให้แบบสายซ้ำได้ตอนช่วงปีวิโตมาน่าจะเป็นช่วงนั้นพอดีนะครับ แล้วก็ ฝากกันไว้นะครับสำหรับร้าน Stella Gold Plus ต้องการเติมเงินเนี่ยตอนนี้ต้องเติมผ่านไลน์นะทางด้านเพจ Facebook เหมือนจะมีปัญหาอยู่นะครับ add ไลน์เพื่อไปเติมได้เลยนะครับเติมไวเติมดี รับประกันได้แน่นอนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมีใครมีความรู้ต่างๆหรือว่ามีแนวทางการแนะนำนะครับเล่นแบบนี้ดีเล่นแบบนั้นดีผมทำแบบนี้ได้นะครับ step ประมาณนี้ได้ข้ามส่วนนี้ไป จะได้ไม่ต้องงงอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์กันได้จารย์พยายามอธิบายที่ เข้าใจ step ให้ง่ายง่ายที่สุดที่จะทำได้แล้วนะ step ตามที่จารย์เล่นก็จะประมาณนี้นะครับไม่อยากลง detail เยอะมากนะเพราะว่าโอ้โหปวดหัวเลยบางคนเล่นบอกโอ้โหจารย์ step ตัวนี้นี่ต้องอย่างนี้เลยเหรอนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเป็นพื้นฐานกันเอาไว้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย